อ่าอ่า อ่าอ่า
I want nobody, nobody but you.
อ่า
I want nobody, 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 nobody. พอแล้วแหละ
โอ้โห นี่ คนนี้เขาเป็นสาวลูกครึ่งนะฮะเขาฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องนะฮะใช่ไหมครับ
หืม
เราต้องพูดภาษาอะไรเขาดีครับ ภาษาอังกฤษก็โง่ๆอยู่ด้วยนะ เอาเป็นญี่ปุ่นก็ไม่ได้สกิมโก้
โอเค
สลบิสลบิ
Yeah.
เอาเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะง่ายๆนะฮะ ใครเก่งอังกฤษบ้างเนี่ย Hello hello hello
Hello.
โอ้ อันนี้คนฝรั่งหรือว่าแมวเนี่ย Where you from?
I come from Korea.
Where you from?
Korean.
Korea.
No, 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 Korean.
Korean. Oh, Korean, Korean. เกาหลีเกาหลีเอาชื่ออะไร What's your name? What's your name?
I'm Hasashi.
ชื่อคนหรือว่าชื่อตู้เย็นวะ จะถามว่าอะไรลืม Do you speak Thai?
Nino. Nino.
Do you speak English?
No.
Do you speak Korean?
One word.
ไหนบอกพูดอังกฤษไม่ได้ One word โอเค Show me, show me.
안녕하세요.
One word,
Yeah.
two word.
No.
ได้คำเดียวแล้วมันจะพูดทำไม
Yeah.
อะไรมาทั้งทีขออินเตอร์หน่อยดิเรา
หน่อยดิ
เหรอเอาขอเสียงปรบมือให้กับแคทหน่อยฮะ
ค่ะ
ตอนนี้นะแคท
นะคะ
ช่วงนี้นี่งานชุกมาก
ใช่ค่ะ ตอนแรกนะคะตอนเขาโทรมาบอกว่าให้มาเป็นแขกรับเชิญหน่อยแคทตอนแรกถ้าเป็นคนอื่นนี่ไม่รับเลยนะ
จริงป่ะ
พอเป็นต้นเนี่ยยิ่งไม่อยากรับเข้าไปใหญ่
เพื่อน
อ๋อเหรอรีบรับเลยไงรีบรับ
รีบรับ
เมื่อวานไปเป็น guest ให้พี่นัทมา
ใช่ครับ
วันนี้ให้เป็นต้นโอ้โหขอบอกว่าดีใจมากตื้นตันที่เป็น guest ให้กับนักร้องที่โด่งดังข้ามถึงอเมริกาเลย
มันชมหรือมันด่าวะเนี่ย แล้วเมื่อวานเป็นเกสพี่นัทด้วย
ได้
นะครับมีใครไปงานเมื่อวานบ้างครับ โอ้โห ออกหน้าออกตามากเลย บอกแล้วว่าข้างหน้าว่างมานั่งได้นะครับมันดูหวงเหวงมันดูเสียกำลังใจนะแบบคนมาไม่เต็มอะไรอย่างเงี้ยเราเล่นนะฮะ
ขอพูดบ้างดิ
ได้อ่ะ
วันนี้นะคะ ไม่ไงเห็นต้นพูดนานแล้วแล้วเชิญเห็นมาทำไมไง
ได้ก็ได
นะคะวัน้นี้นะคะมาทำหน้าที่เป็นพิธีกรรับเชิญ
เอาเป็นพิธีกรเหรอเนี่ย
อ้าวทำไมอ่ะ
กะจะไม่ร้องแทน
เดี๋ยวเหรอเดี๋ยว
เจ็บคอ
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวต้นร้องเดี๋ยวเป็นพิธีกรเอง
ทำไมอ่ะ แค่นี้ออกจะสวยเซ็กซี่นะครับหน้าตาแบบนี้นี่รูปร่างแบบนี้นี่ไม่ค่อยบ้ายอเลย
อายเหมือนกันนะที่เรา
แคทร้องเพลงเพราะนะชอบแคทมากนอกจากเสียงดีแล้วเต้นเก่งแล้วเนี่ยยังทำหน้าอุบาทได้ด้วยนะครับผม
จ้า สติ
ไม่เชื่อทุกคนไม่เชื่อว่าแคททำหน้าอุบาทได้
ต้นทำไมไม่เตรียมก่อนเลยอ่ะ
ฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมีโชว์ให้ดูนะครับกล้องเกิ้งกล้องเกิ้งนี้ถ้าเกิดสงสารแคทนะฮะอย่า
ทำไมเอาสด ตายละ ส่งตรงสู่บ้านเลยนะท่านหลาน
1 2 3 1 2 3 1 2 3
เฮ้ย เดี๋ยวเขารู้เลยอ่ะ
อะไร คลิปลุกคลิปลุก
นะคะ
วันนี้ฮะ
ยังไงวันนี้เราขอให้สนุกกันให้เต็มที่นะ
ใช่แต่ว่ามาทั้งทีนะเราไม่ได้มาแค่เป็นพิธีกรเนี่ยอยากจะมาร้องเพลงคู่แคทสักเพลงหนึ่งนะฮะ
อ๋อ
เรามาเล่นบรรยากาศแบบมีผับแบบนี้นะฮะจะมาเล่นเพลงลูกกรุงสมัยเก่าสุนทราภรณ์มันก็ไม่ใช่ไงครับใช่ไหมวันนี้เราแต่งตัวแบบนี้
ค่ะ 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 ค่ะเราจะร้องสาวนาข้าวหนุ่มนาเกลือ
ลงนาข้าว
เอาละ
จะพูดทันทีให้มันถูกหน่อย ฮะอายเขาอายเขาอ้าวเพลงนี้นะครับเพิ่งเตรียมกันมาสดๆร้อนๆเมื่อกี้นี่เองนะครับไม่รู้ว่าจะเอาเพลงอะไรเพราะว่าหากันไม่ลงตัวนะครับก็เลย
แย่เลย อาจจะมั่วบ้าง
วันนี้ไม่รู้ว่าใครเคยฟังบ้างวัยรุ่นอาจจะเคยฟังแต่ว่าวัยไม่รุ่นก็ ดูไปสนุกสนานเพลิดเพลินไปแล้วกันนะครับวันนี้เพลงก็เป็นแนวโจ๊ะๆนิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
เรามาฟังกันเลยดีกว่านะฮะ